แล้ว 5 กิโลอ่ะ พระคุณเจ้า 5 กิโลอ่ะลดไป 90 บาท flash sale F ให้ทันค่ะ เพราะว่านี่คือเกลือหิมาลัยค่ะ เกลือหิมาลัยที่ได้รับการทับถมกันมายาวนาน 250 ล้านปีจนกลายเป็นหินค่ะ กลายเป็นหินที่เขาเรียกว่าหินเกลือหิมาลัยนั่นเองนะคะ เอาว้าว เยอะอลังการมาก แล้วก็เป็นพันๆตัวเลยนะคะ ในสถานที่ของไร่นาฟ้าเอ็นดูนี้ เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่ลูกสาวค่ะ เป็นภูมิแพ้หอบหืด เป็นหวัด นะคะ แล้วต้องเที่ยวเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆ พอการที่เข้าโรงพยาบาลบ่อยๆเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยโอ้เสียเวลาในการทำมาหากินมากเลย <laughs> เสียเวลามากเลยค่ะ ก็เลยทำการแบบตอนนั้นผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งค่ะ ท่านไปเที่ยวประเทศปากีสถาน ไปเที่ยวประเทศปากีสถาน แล้วท่านน่ะ รู้ข่าวค่ะ ว่าหลานเนี่ยกำลังไม่สบาย ท่านก็เลยทำการส่งโคมเกลือหิมาลัยนี้มาให้นะคะ ครั้งแรกที่รู้จักโคมเกลือหิมาลัยรู้ไหมคะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คือเราทึ่งมากเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเลยเนี่ย เราคิดเพียงแค่ว่าหินบนโลกใบนี้ ถ้าเป็นหินที่มีมูลค่ามันก็เป็นเพชรเป็นหยกใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าอันนั้นก็คือไกลเกินตัวของเรานะคะ แต่หินกับที่บ้านเราเป็นหินยิบซ้ำธรรมดา แต่ที่เราได้มาอยู่ในมือเนี่ยคือหินเกลือหิมาลัยที่เขาเอามาจากถ้ำเหมืองเกลือหิมาลัยที่อยู่ประเทศปากีสถาน แล้วมันไม่ได้มีง่ายๆ นะคะ มันไม่ได้มีง่ายๆ ในประเทศไทยของเราหาที่ไหนก็ไม่มีที่เกลือที่จะทับถมกันเป็นเวลายาวนาน 250 ล้านปีจนกลายเป็นหิน แล้วมีแร่ธาตุบางอย่างที่ทำให้เกลือหิมาลัยเนี่ยเป็นสีชมพู เป็นสีชมพูเลยนะคะ พอได้รับครั้งแรกก็มีความรู้สึกว่าไอ้ตัวนี้น่ะเหรอจะแก้หอบหืด แก้บำบัดภูมิแพ้หอบหืดให้ลูกสาวเราได้นะคะ แต่พอดูว่าท่านเนี่ยไปเที่ยวถ้ำเกลือมา แล้วในถ้ำเกลือเนี่ยก็มีอะไรที่แบบว่า อ้าวเขาการันตีว่าในเรื่องของหอบหืดภูมิแพ้เนี่ยเหมาะควรที่จะต้องใช้เลยทีเดียวนะคะ ปิ่มก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะงั้นก็ลองนะคะ ปรากฏว่าใช้ 7 วันนะคะ อาการหอบหืดภูมิแพ้ของลูกสาวก็ทุเลาลง นะคะ ทุเลา เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเชื่อมั่นและเชื่อมั่นมากๆเลยกับโคมเกลือหิมาลัย พอใช้ไปสักระยะหนึ่งก็เชื่อมั่นเต็มที่ค่ะ พอเชื่อมั่นเต็มที่เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ยเราก็อยากจะแบ่งปันโคมเกลือหิมาลัยเนี่ยให้กับท่านอื่นๆได้ลองใช้ดูบ้างนะคะ ยุคแรกๆที่ขายรู้ไหมคะว่าน้ำหนักแค่2กิโลอะ น้ำหนักเนี่ย2กิโลเนี่ย2กิโลเนี่ย น้ำหนักนี้รู้ไหมคะว่าสมัยก่อนเขาขายกันราคาเท่าไหร่ 1,000 กว่าบาทนะคะตัวเนี้ย เนี่ย1,000 กว่าบาทนะน้ำหนักเล็กนิดเดียวเองนะคะแต่ตอนนี้ราคาโคมเกลือหิมาลัยเนี่ย ลดลงมากมากแล้วก็เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้ปิ่มก็เลยอยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนนะคะมาใช้กันนะคะใช้โคมเกลือหิมาลัยค่ะแค่เห็นแสงตั้งไว้ในบ้านเนี่ยก็ ออร่าสวยงามแล้วนะคะเราจะเอาไปวางประดับไว้ในบ้านมุมไหนของบ้านก็ได้นะคะ ก็ออร่าและสวยงามเปล่งปลั่งสุขแสงประกาย สุขแสงประกายแต่ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องบำบัดเขาก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันทรงพีระมิดใหญ่ด้านหลังตัวเท่าไหร่คะพีระมิดใหญ่ด้านหลังนะคะวันนี้เอามา ในตะกร้าให้อยู่